ครับผม สวัสดีครับ นะครับ เคสนี้นะครับ ที่ลูกค้าติดต่อให้ช่างโต้งมาเปลี่ยนแกนให้นะครับ แล้วพอดีลูกค้าก็สั่งอะไหล่นำนะครับ ตะแกรงนำนะครับ เพิ่นว่าตะแกรงมันเปลืองนะครับ ตัวนี้ก็จะให้เบิ่งตะแกรงนะครับ เนี่ยลูกค้าไปซื้อมานะครับ เบิ่งสังเกตบ่ได้นะครับ ว่าสามหมุดหรือว่าห้าหมุด <coughs> ลางคนบ่รู้นะครับ ก็มั่วนะครับ ว่าสามหมุดจั่งสิทนนะครับ ห้าหมุดบ่ทนนะครับ นี่ผมจะให้เบิ่งเลย นี่สามหมุดนี่นะครับ นี่สามหมุด ตัวนี้ครับ สามหมุดนะครับ มันบ่ได้สำคัญว่าอยู่ที่หมุดนะครับ สำคัญอยู่ที่ว่าไอ้วัสดุเนี่ยเขาเฮ็ดมาจากสแตนเลสแท้บ่นะครับ หรือว่าเป็นสังกะสีเหล็กซื่อๆนะครับ เนี่ยนะครับ ห้าหมุด นี่ครับ เบิ่งสามหมุดของผมนะครับ เนี่ยตัวที่ผมมานะครับ เห็นบ่นะครับ นี่เบิ่งของลูกค้า เห็นบ่ครับ เนี่ยที่ลูกค้าไปซื้อมานะครับ อันละ 300 350 นะครับ นี่เห็นบ่ครับ เนี่ยของเฮานะครับ ขายอยู่ นี่เห็นบ่ครับ นี่ตัวนี้นะครับ สแตนเลสแท้ซุบแข็งนะครับผม มันจะทนนะครับ ทนกว่ากันนะครับ ราคาต่างกันนิดหน้อยนะครับ แต่ใช้งานคุ้มค่ากว่านะครับผม นี่เห็นบ่ นี่ซื้อมา 350 นะครับ นี่แหละความแตกต่าง คนก็บ่รู้ก็มั่วไปนะครับ สามหมุดดีนะครับ บ่เกี่ยวนะครับ เบิ่งที่วัสดุนะครับ ว่าเป็นสแตนเลสหรือเป็นเหล็กธรรมดานะครับ นี่เห็นบ่ สามหมุด ตัวนี้ก็แม่เหล็กดูดติดนะครับ เห็นบ่ ของเทียมนะครับ บ่เกี่ยวนะครับ ฝากไปนะครับผม สวัสดีครับ